อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี มาวันนี้จะมุงหลังคานะครับมุงหลังคา คือต้องต้องแต่งตัวก่อนต้องแต่งตัวก่อนครับผมแต่งตัว ใช้ไม้ฝาเชื้อรานะครับ เอฟ ซี นะ อ่าวันนี้บ่าวซี อ่า เดี๋ยวทำการแต่งตัวนะครับแต่งตัวรอบข้างก่อนใส่ อ่าปันลมปันสายก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ มุงไปกันนี่สิ น้องแต่ไปนี่ไอ้ นี่ไปเหรอ เนี่ย นี่ไงนี่ไง อ่าไปไป
ก็ที่ปืนเนี่ยเนาะ
ฮะ
เรานอนไปเจอก็ที่ปืน
เออไอ้โจ๊ะโจ๊ะนั่นไงโจ๊ะตัวเมียไปไหนไป นั่น
ตัวไม่ได้เยอะ สองสามสิบเลย
ฮะ
เออแล้ว
แต่งตัวแต่งตัว แต่งตัวก่อน พอดีเลย ทุกคนนะแรกแรกไหมถูกถูก ถูก
อะไรวะ
ตัวติดตัวเออเหรอทุกคนจะผมลองดู
ว่า
ไปมาเส้นได้ไปเลย ไล่ไป มาให้ จ่าลูก
มันเช็ดมันเยอะ
นนมาเส้นนนนนดี อ่ะ นี่เลย ชีวิตไหน
เออ
Ya, ini ya, tuh ada ada nih. Ya, ya. เนี่ย เนาะ เนาะ
อืม
พอดีเลย เออ ญาติอะไร
ตอนนี้โตเลย
ผมที่อยู่ก่อนอย่างเดียว
เอาไปสิบเอ็ด
ผมเนี่ยก็คือที่นี่เลย
สามสิบเจ็ด
เดี๋ยวนี้เนี่ยใช่ป่ะ
เอาเรียบร้อยนะ
ฮะ
ต่อยนน้อย ออกสามสิบ โอ้โห
เออ เออเออความมุงความมุงครับผม ความมุงราคา สวยงามเหลือเกิน อ่ะด้านหน้าต่อเลย ยังยังยังไง อืม นี่ไปเยี่ยมมันลอยผม มองมันลอยพวกมันลอย เยี่ยมมันลอยเยี่ยมลอย ไอ้สั่งไปเอ็มเอ็มเอ็มร้อยสั่ง เดี๋ยวก่อน
โอเค
จอยไหมบอยเหรอ จะไป ช่างยังเป็น ตรงเลย ตรงนั้นก็อีกเตี้ย มา ลิได้มาลุได้ ย่อแทงกว่า เนี่ย
ที่
ฮะ พี่โย
อาจารย์จะมาอยู่
เอ็มพีซีหน่อย
แต่ว่าเออ
พีซีหน่อย
ฮะ
พีซีหน่อย
ได้ยินโลกมันเจ๋งนะ
แบบพีซีคุณอ่ะคุณ
เวทโซลเวทนะ
เออ อาจารย์เออเออไปซีหน่อย เออ เดี๋ยว
อืม
อันเปล่านะ เออ อันเปล่าเนี่ยเปล่าอันเปล่าเยี่ยม เดี๋ยวไปเยี่ยว
อยากข้าว
อยู่แต่เจ้าเลย
ใบลูมูนี่
เออ
ฮะ
นี่
จะจอลิกอ่ะ ใบ
ก็แม่
ใบกามี
โอ้ก็แม่นสิ นี่ขนาดไอ้ตัวนี้ไอ้จะบอก
เออ
เอ๊ะ โอเคเห็นไหม
ตอนอะไรนะ
ฮะ
ตอนอะไร
มาอ่ะ สวยงาม เอาตัวเอาดูกัน ไหลเลย
หลักไป
ง่าย
Belum tak tu. Li ke dia baik ke dia.
เฮ้ ไปก็จะมุงราคา โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี นะ งานนี้ก็สี่ห้าวันแล้วปกติทำจริงก็สองวันก็เสร็จนะครับผม แต่ว่า ใจะเย็นไม่ได้รีบไม่ได้ร้อน สวยงามรอครับรอสวัสดีครับ